Hello everyone, welcome to Ice Crazy Talk ครับ ตอนนี้เรามาช่วยงานเขานะครับ แล้วก็ถือโอกาสเล่นเกมด้วยครับเดี๋ยวเวลา ยี่สิบ นาที
อืม
มาไงกันเนี่ยขับรถมาเหรอ
ขับมอไซค์มา
มาชะกับชาวแก๊ง
อะไรเนี่ย
cast เกมไง
แคสเกม
เฮ้ย
มีคนดูไหมเนี่ย
คุณโดย
ก็มีบ้าง <laughs> ก็มีบ้าง ช่องนี้ส่วนใหญ่เด็กดู เอ้ยไม่ได้ พูดอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้เงิน อีกนิดเดียวจะได้เงินแล้วนะเว้ย
กล้องมันมันมันบีบบีบเข้า
ก็ทำให้มันเป็นวงกลมไง จะได้ไม่เกะกะ เวลาเราเล่นเกมไง
แล้วเวลาเขาเห็นเราก็บีบบีบกัน
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อืม
โอ้ yeah เฮ้ยไอ้เหี้ยกระเด็นเฉยเลยสลัดผักเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ฟอร์มแรก มันแค่แรงลองเชิงเฉยๆเว้ย
ลองเชิญ
เออ มันแค่ลองเชิง นี่มึงดูของจริง โอ้ยไอ้เหี้ย ของจริงนี่ เออ ลองเชิงมันต้องมีสองครั้งครับ มันต้องมีสองครั้ง
บอทไหม
โอ้ เออเดี๋ยวเมียเห็นแล้วเมียจะเสียใจ
เว้ย
อะไรดาวไอ้ของขึ้นเรือ
ได้ไงเนี่ย
บอทก็เนี่ย
ให้ตายเถอะ
อันนี้บอทเล่นไหมเนี่ย
อืม
มึงพูดไปเล่นไปบอดกูตายมาสามรอบแล้ว
บอทจริงนะเนี่ย
จริงเหรอ ถ้าเป็นบอทกูต้องได้มั่งดิ ไอ้เหี้ย เอ้ย ยิงกูจังเลยวะ
บอกให้ดาวอ่ะ
บอทห้าดาว ไก่ย่างอะนะ อะไรเนี่ย
โอ้
มันไม่เจอทุกคนนะ
อยู่ไปเจอนั่นเหรออยู่
แต่
ไปเจออัน เอ
ฟ้าฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ไปเจอโอเมนเหรอทางนั้น
อ๋อใช่ โอเมนดิ สู้ไหวป่ะเนี่ยเออ
ไว้ถ้ามีสอง skill ไม่ไหวหรอก
ทำไมมันนิ่งจังวะ
อ๋อ
บอกแล้วบอท
โอเมนศูนย์สี่ ศูนย์สี่
แล้วช่วงแรกกูตายเพราะอะไรวะเนี่ย Holy crap are you doing เราว่าระยะปืนกูมันยิงสั้นเกินไป
โอ้ย
ต้องเข้าไปใกล้กว่านั้นหน่อย ตะกี้กูเห็นอะไร
นี่ไง อืมอืม ล้างเหรอ ล้างเหรอ
มันระเบิดเอง
อุ้ยกูกดก่อนวะไอ้เหี้ย
น่าจะรู้เองเนี่ย
โอ้ไม่งั้นมันตายเลย
เริ่มตีตื้นละเริ่มตีตื้นละ สัญญาว่ารอบนี้กูจะไม่แจก
เราไม่ได้
บอลมายืนให้ยิงใช่
มันมือใหม่เปล่า มันหมุนกล้องช้ามากอะ
สี่คนนี้มาคือ
คนไปไหนหมด คน นั่นน่ะสิ คนไปไหนหมดวะ เขาหนีโคโรนาแน่เลยวะ
มันแบบไม่โต้อะ
เอ้ยเชี่ยขนาดระยะประชิด ฉลับไปนิดนึง
อุ้ยแรง เอาจะฟิตไม่ใช่
อันนี้ซื้อ
เอาแลกไปดิ
เดี๋ยวเชฟเขาซื้อไปก็นี่
สวย สวย อืม แจกอีกสองตัว
เฮ้ย ได้เฉยว่ะ ได้เฉยว่ะ โอ้ my gosh
เยอะ
แม่งพ่นไฟใส่ กูก็ลืมไปเลยว่าเล่นของได้นี่ว่ะ ไอ้เหี้ยมัวแต่เล่นนี่นี่ตั้งนาน กูมีอาร์โนชูอาชเนเกอร์แล้ว
ที่เดิมหมด
เหลืออีกสิบนัดสุดท้าย
ไม่
เฮ้ยทำไมเสียงดังจังวะ มันขึ้นมาตอนไหนวะเสียง เยี่ยม กูคนสุดท้าย กูคนสุดท้ายเดี๋ยวรอดู
เออพี่เห็นแล้ว
เสยสอง
เออที่ไหน
จัดสอง
อ๋อมันให้จอดอยู่ใช่ไหม
double kill
อ๋อ อ๋อตรงศาลพระภูมิอะนะ แต่รถลุงก็ลงมาข้างล่างก็ได้อยู่ใช่ไหม
แต่ เกมนี้ตายเยอะว่ะ
ไอ้ตรงศาลพระภูมิอ่ะ
เล่นไปหกนาที
ลานจอดรถอ่ะมันจะอยู่ เออ
เฮ้ยที่สองก็ยังดีวะ
ขึ้นมาตอนไหนวะ
เออมันจะมีทางแบบว่าทั้งหมด
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
หกเลนมั้ง
จ้าจ้า อย่าขิงเนี่ยอย่าขิง
อ่านั่นแหละไอ้หกเลนนั่นแหละก็คือตรงที่ที่ที่ลุงเอสเคยเข้ามาจอดแล้วแบบว่าโดนตำรวจก็เออไปวนมาก่อน
คิวไปยี่สิบ
อืม
ประมาณห้าตัว
ไอ้ ขึ้นค่อยมาจอดอย่างเงี้ยห้าทุ่มเลยแหละจำได้
ห่างกันห้าตัว
ที่เคยไล่ลุงเอสครั้งหนึ่งอะจำได้ไหมล่ะ
ของมึงเท่าไหร่นะ
ที่พวกผมอ่ะ
มึงยี่สิบห้าเหรอ
ทางลาดอ่ะเห็นกับ
เอาของกูสิบห้า
แลกป้อมกัน
ตรงนั้นอ่ะ
เพื่อนตาย
เดี๋ยว